กระทรวงพาณิชย์และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะมีการยกทัพสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นทั่วทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ค่ะ ซึ่งก็มีร้านค้ากว่า ห้าสิบ ร้านค้านะคะมาร่วมงาน Southern Thailand Local BCG Plus Fair สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ค่ะ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะที่ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ กระทรวงพาณิชย์และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดค่ะยกทัพสินค้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นทั่วทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้กว่า ห้าสิบ ร้านค้า มาร่วมงาน Southern Thailand Local BCG Plus Fair สองพันยี่สิบสาม ซึ่งได้มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อย โดยได้รับเกียรติจากนายวันชัยวราวิทย์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานค่ะ โดยมีพาณิชย์จังหวัดทั้ง สิบสี่ จังหวัด และก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ด้านนายวันชัยวราวิทย์รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่างาน Southern Thailand Local BCG Plus Fair สองพันยี่สิบสาม เป็นงานภายใต้โครงการสร้างความเข้มแข็งในเศรษฐกิจฐานราก และนโยบายการตลาดนำการผลิต เน้นการสร้างทีมเซลแมนจังหวัด และก็เซลแมนประเทศเป็นผู้ขับเคลื่อน และผลักดันการค้าระหว่างกัน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายสำคัญก็คือการผลักดันการซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างจังหวัด การสร้างโอกาสทางการตลาดช่องทางการค้ากับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะสินค้า Local BCG Plus ที่สนับสนุนสินค้าท้องถิ่นตาม บี ซี จี Model และส่งเสริมสินค้าอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด และก็เตรียมพร้อมผู้ประกอบการในพื้นที่นะคะให้พร้อมเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ โดยงานในครั้งนี้นะคะก็มีผู้ประกอบการร้านค้ากว่า ห้าสิบ ราย ที่มีการคัดเลือกสินค้า บี ซี จี ซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงสินค้าอัตลักษณ์ และก็สินค้านวัตกรรมที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัด มาจัดแสดงจำหน่ายกับประชาชน นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งเสริมให้มีการเชื่อมโยง การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ การเจรจาธุรกิจ เพื่อขยายตลาดกับผู้ประกอบการในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งคาดว่างานนี้นะคะจะมีการเจรจาจับคู่ธุรกิจ และสามารถทำเงินนะคะได้แล้วในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองล้านห้าแสนบาท และคาดว่าตลอด ห้า วันของการจัดงาน จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
นี้เนี่ยจะมีการแสดงสินค้าเนี่ยทั้งหมด ห้าสิบ คูหานะครับเป็นเวลา ห้า วันนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการทำเจรจาการค้าด้วยนะครับการทำเจรจาการค้าเนี่ยจะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับโดยเราได้รับความช่วยเหลือจากทางท่านทูตพาณิชย์นะครับที่กรุงกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับนำผู้ประกอบการมา ให้มาชมให้มาติดต่อแล้วก็ประสานทางออนไลน์และออฟไลน์นะครับซึ่งการทำงานในลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นงานที่กระทรวงพาณิชย์เชี่ยวชาญมากและจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีโอกาสในการที่จะส่งออกนะครับมีมีโอกาสที่จะส่งสินค้าเนี่ยไปขายใน ภูมิภาคอื่นๆนะครับที่ที่อาจจะยังไม่เคยไปถึงมาก่อนครับครับการความคาดหวังเนี่ยเราเราตั้งเป้าว่าควรจะมียอดขายในงานเนี่ยอย่างน้อยสิบล้านบาทนะครับทั้งตลอดทั้งงานซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้ทราบว่ามีการทำ เอ็ม โอ ยู กันในในลักษณะของ Business Online เนี่ยถึงประมาณสองล้านห้าแสนบาทแล้วนะครับแล้วก็มีการขายในงานเนี่ยโดยที่สำหรับห้าสิบบูธเนี่ยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ในเพียงแค่ในเวลาแค่วันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำยอดขายอันนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็คาดหวังว่าจะทำได้เกินเป้า